สร้างแรงบันดาลใจจากเรือนจำสตูล ชาชักปลุกฝัน ลูกชุบสานใจ คืนคนดีสู่สังคม เบื้องหลังกำแพงสูงของเรือนจำจังหวัดสตูล ไม่ใช่เพียงสถานที่จองจำ แต่กำลังเป็นโรงเรียนชีวิต ที่หล่อหลอมอนาคตใหม่ ผ่านโครงการที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน ชาชักปลุกฝัน ลูกชุบสานใจ ที่กำลังเปลี่ยนชีวิตผู้ต้องขังกว่าพันชีวิต กลิ่นหอมของชาและเสียงหัวเราะบางๆ ลอยมาจากห้องฝึกอาชีพ ที่นี่ไม่ใช่ร้านชาทั่วไป แต่เป็นพื้นที่แห่งโอกาสครั้งใหม่ของชีวิต ภายใต้โครงการฝึกอาชีพที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของชาวสตูล
การฝึกวิชาชีพชาชักในครั้งนี้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการฝึกอาชีพที่ตรงกับอัตลักษณ์ ของผู้ต้องขังซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดสตูล แล้วก็ ค่าใช้จ่ายไม่สูงมาก นะครับ ผู้ต้องขังก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรที่มากมายนะฮะสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้เลย นะครับ
ชาชัก เครื่องดื่มยอดนิยมของชาวสตูล ได้รับการถ่ายทอดสูตรพิเศษจากร้านดังเตอร์บีลัง ที่มาสอนแบบไม่มีกั๊ก ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบ การผสม ไปจนถึงเทคนิคการชักชาแบบมืออาชีพ
ชอบดื่มมันด้วยครับ ชอบดื่มชาแล้วก็ อยากเอาไปประกอบอาชีพเล็กๆที่บ้าน
คิดว่าตรงนี้จะได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหน
ก็อยู่ที่กระแสด้านนอกด้วยครับอยู่ที่ว่ามุมโมเมนต์ของเราว่าเราจะทำมาออกได้อย่างไร
ดูแล้วยากไหมคะ
น่าไม่ยากถ้าเราหัดทำ
ขณะที่อีกด้านหนึ่ง ผู้ต้องขังหญิงกำลังสร้างสรรค์งานศิลปะในรูปแบบขนมไทยโบราณ ลูกชุบ ที่ต้องอาศัยความประณีต ละเอียดอ่อน และสมาธิสูง
ทำแผนกทำลูกชุบค่ะ การทำลูกชุบของหนูนะคะ คือเกิดได้ฝึกสมาธิและก็มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ แล้วหนูจะเอาอาชีพที่หนูทำในนี้ค่ะ ไปประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษค่ะ
ขั้นตอนไหนยากที่สุดคะ
ตอนไหนอะคะ จะยากตอนผัดไส้อะค่ะ มันจะใช้เวลาสักนิดค่ะ
ค่ะ แล้วความคิดสร้างสรรค์นี้ต้องมีส่วนสำคัญไหม
ก็มีค่ะ มันทำให้เรา มีรูป ลูกชุบได้ที่สวยค่ะ
นอกจากชาชักและลูกชุบ เรือนจำสตูลยังจัดการฝึกอาชีพหลากหลาย ทั้งงานจักสาน วาดภาพ ซักผ้า เพ้นผ้า และผลิตภาชนะใส่ขนม เพื่อให้เหมาะกับความถนัดของผู้ต้องขังแต่ละคน
เป็นภารกิจของกรมราชทัณฑ์ นะครับ ในการฝึกวิชาชีพให้ผู้ขังนะได้มีอาชีพติดตัวไปนะครับ เอาไปประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษนะครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้ขังมีโอกาส นะฮะแล้วก็ไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำ
ผลงานจากฝีมือผู้ต้องขัง ทั้งชาชัก ลูกชุบ งานจักสาน และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ถูกนำมาวางจำหน่ายที่ร้านค้าหน้าเรือนจำ เปิดให้ประชาชนเข้ามาอุดหนุนได้ทุกวันในเวลาราชการ รายได้ส่วนหนึ่งจะสมทบเป็นทุนให้ผู้ต้องขังใช้ยามจำเป็น เรือนจำสตูลปัจจุบันมีผู้ต้องขังชาย 1,168 คน และหญิง 742 คน ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด การฝึกอาชีพจึงเป็นกุญแจสำคัญในการคืนคนดีสู่สังคม เพราะเมื่อเขามีอาชีพติดตัว โอกาสกลับไปกระทำผิดซ้ำจะลดลงอย่างมาก นี่คือเส้นทางการสร้างคนดีคืนสู่สังคม ผ่านอาชีพที่มีอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ไม่เพียงสร้างรายได้ แต่ยังสร้างคุณค่าและความภาคภูมิใจให้กับชีวิต ที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ สะท้อนให้เห็นว่าโอกาสครั้งที่สองของชีวิตเริ่มต้นได้ทุกที่ แม้กระทั่งเบื้องหลังกำแพงเรือนจำ อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน